เหมือนเขาแบบ เขาต้องการให้หนูแบบแพ้
หลุมมันปักผิดที่ไง
เฮ้ยหลับตาพัดมือเดียวด้วย
น่าจะซ้อมพัดรอไว้นะ
GENZ MINI GAME
เจนมินิเกม เจนมินิเกม
สวัสดีครับทุกคนมาพบกับ เอ้ย พับกบ เอ้ย รายการกอล์ฟสนุกสนุก เอ้ย แบบโนสนโนแคร์เน้นความสนุกเน้นเสียงหัวเราะมา EP แรกรับวันพ่อกันหน่อย ชวนสี่พ่อลูกมาชิป มาดูกันว่าจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย
น้องยูริค่ะ อันนี้ฟ้า
ผมพ่อยูริครับ
เราจะเป็นขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเอง เราจะเป็นเครื่องต้มยำค่ะ
เราจะเอาต้มยำหมูไหม
หมูไงคนอื่นเป็นหมูให้หมดเลย เออ
ชื่อสแตมครับ คุณพ่อน้องสแตมชื่อพุทธิเสียรอดหรือนายตอครับ ขิงทำอะไรก็อร่อย แต่ถ้าขิงดองอร่อยที่สุดเพราะผมจะดองทุกทีมเลย
ชื่อนภจิราลุสธาค่ะ ชื่อเล่นน้ำ
ชื่อนบครับ คุณพ่อน้องน้ำครับ
คนอื่นจะกี่ช็อตพ่อหนูประมาณ10ช็อตค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยแข่งคุณเรา คุณทีมเดียวกันค่ะ
เอาตามพวกสาวคนอื่นจะกี่ช็อต แต่ทีมเรา one shot ครับ
ชื่อประกิตจุมพาครับ
เป็นพ่อเจ้าน้องแตงไทยประกฤตจุมพลายนะครับ เนี่ยคุยกับแตงไทยแล้วนะครับว่าจะชิปมือเดียว ต่อให้คู่ต่อสู้ไป
นี่แหละครับคือโฉมหน้าพ่อลูกที่จะมาแข่งกันในวันนี้ แค่เริ่มก็สนุกแล้ว เรามาจับคู่กันด้วยระบบจับคู่สุดทันสมัย แรนดอมแม่นยำด้วยระบบ AI แบ่งสาย A B ตามความฟิต โอ้น้อยออก สาย A ครับ น้องยูริกับคุณพ่อปะทะน้องแตงไทยและคุณพ่อ คู่นี้ต้องติดตามครับ บอกได้คำเดียวเลยว่าของดี สาย B น้องน้ำกับคุณพ่อปะทะกับน้องสแตมและคุณพ่อ คู่นี้ต้องติดตามครับ บอกคำเดียวเลยว่าของดี เอ้าพูดเหมือนเดิมเลยนี่หว่า ครับมาเริ่มกันเลย คุณพ่อเป็นคนชิป ส่วนคุณลูกเป็นคนพัตต์ใครใกล้สุดชนะไปเลย เรามาฟังความเห็นของนักแข่งกันหน่อย
ทำเพื่อลูกครับ แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายก็แค่ชิปลงหลุมก็ชนะ
อยากหลับตาชิปได้ไหมชิปมือเดียวผิดกฎปะ
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
ยอด เอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่ได้ไหม
เหมือนเขาแบบเขาต้องการให้หนูแบบแพ้อะ
ไปมา ขวางทางเดิน
ดูจากทรงแล้วหันกล้องไว้ก็ได้ฮะ ก็เปิดหน้าใบก็มีความเสี่ยงอยู่ประมาณนึงนะครับ แต่ก็คิดว่าทำได้ครับ เพราะว่าเล่นบ่อยอะ
สวยด้วย
โอ้โห ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ไกลกว่าไปเดียว
หน่อยเดียว
ฟอร์มดีกันทั้งคู่ระยะไม่ต่างกันเท่าไหร่ ต่อไปอยู่ที่คุณลูกแล้วล่ะครับ ว่าจะยังไง
หนูเรียกคนมาช่วยได้ไหม
สวยมากยูริเยี่ยม
โอ้โหเก่งมากลูก เอ้ยหลับตาพัดมือเดียวด้วย
เฮ้ยคิดถึงไอ้บะหมี่หมูแดงเมื่อคืนด้วยนะเว้ย
แกงร้อน
เรียบร้อยน้องแตงไทยใกล้กว่าน้องยูริ
เนี่ยนะเนี่ยต้องขอบคุณพี่เขาที่อ่อยให้
เฉือนคมกันแบบนิดเดียวเองนะครับทำให้น้องแตงไทยชนะไปในรอบนี้ มาต่อกันที่สายบีน้องน้ำและน้องสแตมเรามาฟังความเห็นของนักแข่งกันหน่อย
เอ๊ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมครับ เขาเรียกว่า wedge ใช่ไหมฮะแต่อันนี้มัน wedge เลเซอร์
ทำไมครับ
มันเข้าหลุมทุกทีอะชิปทีไรมันก็ลงหลุม
เชื่อมั่นครับ น่าจะตกกิน
โอ้ตาย แต่อันนี้มัน wedge เลเซอร์มันเข้าหลุมทุกทีอะชิปทีไรมันก็ลงหลุม wedge เลเซอร์ไม่ทำงานครับตอนนี้สนิมมันขึ้น เศร้ามาก
น่าจะซ้อมพัดรอไว้นะ
ลุ้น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 แล้ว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 โอ้โหรักผมเหลือเกิน
กลัวโดนลูกของเขาเหรอครับ
เปล่าครับโดนไม่ดี
โอ้โหคู่นี้ระยะใกล้ ใกล้จากจุดเริ่ม <laughs> ล้อเล่นฮะมาดูกันว่าคุณลูก ใครจะใกล้หลุมที่สุด
เป็นไงบ้างผลงานคุณพ่อ
ก็ มันไม่ดีอ่ะมันแย่มากว่าแต่ลูกว่าชิปไม่ถึงชิปอย่างนี้อย่างนี้อันนี้ก็คือพ่อตีก็คืออยู่ตรงนี้เลย
นี่เป็นระยะถนัดของสแตมเลยนะ
เหรอฮะ น้ำเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
แล้ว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  โอ้โห
จบเลยรู้สึกดีใจครับ <laughs> ตอนแข่งไม่พัดอย่างนี้
นี่ถ้าไม่ได้ผมมาวางไว้ระยะถนัดคุณทำไม่ได้นะเนี่ยสุดยอด ดู wedge เลเซอร์ and putter thermostat
ไม่รู้ว่าทำไมอ่ะหนูก็พัดออกจะดี มันหลุมมันปักผิดที่ไง ดูหน้าพ่อด้วย
เอาละครับน้องสแตมยัดลงหลุมไปแบบไม่คาดคิดเป็นผู้ชนะเข้ารอบชิงกันไป ต่อไปรอบ final คู่น้องสแตมกับคู่น้องแตงไทย ทุกคนจะเชียร์ใครกันครับ มาลุ้นไปด้วยกัน
สำหรับรอบชิงของเรานะคะ เห็นขวดตรงนั้นไหมคะคุณพ่อ เราจะให้คุณพ่อชิปใกล้ขวด ใครใกล้ขวดที่สุดชนะไปเลย ลูกชนขวดแล้วเด้งออกเราจะนับจากจุดที่ลูกเด้งออกมา
เมื่อทราบกติกากันแล้ว มาใช้ระบบแรนดอมสุดล้ำต่อดีกว่า งั้นเราไปลองขอกำลังใจจากคุณลูกกันหน่อยดีกว่า
25 25 50 25 top 25 ฉึกแล้วก็50ก็ขอให้พ่อชิปเหลือ3มันธงเหมือนเดิมนะครับ
อุ้ยอย่าสวยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหสุดยอด
มันอยู่ในสายเลือดนะครับพวกชิปพวกเนี้ย
เฮ้ยทำไมลูกชายทำหน้าท้อๆวะ
ก็รอดูในตอนครับ ชิปข้ามไปดาวอังคาร
เฮ้ยสวย งอมงอม
ผมว่าไม่ต้องวัดกันแล้วนะครับ ออกเฟรมไปแบบนี้เลย แชมป์ของเราวันนี้ได้แก่คู่น้องแตงไทยกับคุณพ่อครับผม
ก็เต็มที่แล้วครับ
คุณพ่อทำดีไหมฮะ
คุณพ่อก็ใช้ได้ครับเขาไม่ได้ตีนานแล้ว
เพิ่งไม่ได้เล่นมา5 ปีแล้ว ก็ดูแลลูกกับนักกีฬาอย่างเดียว เราเป็นโค้ชด้วยแต่ปัจจุบันโค้ชทำได้แค่นี้น่าสงสารจริงๆเลย
ก็ตามแผนครับเพราะว่าเขาฝีมือเดียวผมครับก็ต้องดูว่าพ่อตีเป็นยังไงฮะ
ถูกต้องไอ้น้อง <laughs> ดีมากมัน
จังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง
พ่ออะไรครับพ่อเล่นเรื่อยครับ คือถ้าลูกฟอร์มตกแล้วผมจะเล่นดี
จบ EP แรกกันไปแล้วนะครับ กับ GENZ MINI GAME ตอนรับวันพ่อ เราเห็นน้องๆ ร่วมกิจกรรมกับคุณพ่ออย่างสนุกสนาน เราก็ตลกดีครับ เอ้ย รู้สึกดี อย่างไรก็ตาม เจนขอสุขสันต์วันพ่อด้วยเลยแล้วกันนะครับ
GENZ MINI GAME.
GENZ MINI GAME GENZ MINI GAME.
We are the champion. No time for loser, 'cause we are the champion.
หมดเวลาของแชมป์แล้ว หมดเวลาของแชมป์แล้ว